สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ Mega Token ใน map ที่มีชื่อว่า Hell Kitchen นั่นเองนะครับ ก่อนเราจะไปรับเหรียญตา Mega Token ใน map นี้ทุกคนจะต้องมี Mega Token ที่ได้จาก map Metro Life ซึ่งผมก็ได้สอนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เราเข้ามาใน map Hell Kitchen นะครับและให้เราเดินเข้าไปด้านในนี้นะครับนะเข้ามาในวงสีแดงตรงนี้รอจนกว่าจะวาร์ปนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วให้เรารอจนกว่าจะเริ่มการแข่งขันนะครับจากนั้นให้เราเดินมาตรงนี้นะครับมองด้านบนนะครับแล้วก็ถ่ายเอาไว้นะครับให้เราแคปหน้าจอตรงเพดานตรงนี้ไว้นะครับเพราะว่ามันจำเป็นมากเลยนะจากนั้นให้เรากลับมาที่ล็อบบี้หลักนะครับให้เรามาด้านหลัง leaderboard ตรงนี้นะครับเราจะเจอทางที่เราจะไปห้องใต้ดินนะครับให้เราเดินไปแล้วก็ให้เรากด E รอจนกว่าจะวาร์ปนะครับเมื่อเราวาร์ปมาแล้วนะครับเราจะไปโผล่ที่ห้องใต้ดินนะครับให้เรามาตรงหน้าจอตรงนี้นะครับเราจะต้องกดคลิกเพื่อทำการปิดแสงนะครับนะให้เรากดคลิกปิดให้ได้รูปที่เราถ่ายมาหรือว่ารูปที่เราแคปมานะครับจากนั้นตัวห้องก็จะเปิดแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราทำถูกนะครับเราจะเจอ obby นะครับเราจะต้องกระโดดข้ามซึ่ง obby มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับก็โดดไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อเรามาถึงตรงนี้เสร็จแล้วให้เรานะครับโดดลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับและเราจะต้องเก็บชิ้นส่วนนะครับทั้ง 4 ชิ้นนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือชิ้นส่วนอะไรอาจจะเป็นปูนหรือไม่ก็เป็นจานก็ได้นะครับชิ้นแรกนะครับจะอยู่ในล็อบบี้นะให้เรามาด้านหลังป้ายอันใหญ่ตรงนี้นะครับและเราจะเจอชิ้นส่วนชิ้นแรกอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเก็บไปเลยนะครับโอเคเก็บเลยเรียบร้อยได้มา1ชิ้นละต่อมานะครับให้เราเข้ามาในตัวเกมนะครับก่อนที่เกมจะเริ่มนะครับให้เราขึ้นมาด้านบนเราจะเจอชิ้นส่วนชิ้นที่ 2 ตรงนี้นะครับให้เราเก็บก่อนเลยนะครับเรียบร้อย จากนั้นให้เรารอนะครับจนกว่าจะเริ่มการแข่งขันนะครับเมื่อเริ่มการแข่งขันแล้วเราจะเจอชิ้นส่วนชิ้นที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับให้เราเก็บเลย อย่างต่อมานะครับให้เราทำอาหารนะครับให้เสร็จแล้วก็ให้เสิร์ฟลูกค้านะครับแล้วเมื่อเราเสิร์ฟลูกค้าแล้วนะครับเราจะถูกวาร์ปมาตรงนี้นะครับให้เราเดินมาด้านหน้านะครับนะให้เรามาด้านหลังเก้าอี้ตรงนี้นะครับด้านหลังโต๊ะตรงนี้จะมีชิ้นที่ 4 ให้เราเก็บแบบนี้นะครับจากนั้นก็ให้เรารอนะครับเล่นทำอาหารไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าจะเจอแขกสุดพิเศษแบบนี้นะครับเมื่อเราเจอแขกสุดพิเศษสุด exclusive แล้วหรือว่าลูกค้าสุด exclusive ให้เรานะครับมาที่ตู้เย็นแล้วก็ให้เราเอาวัตถุดิบออกมาให้หมดนะครับจากนั้นให้เราเอาเห็ดมาหั่นตรงเขียงตรงนี้นะครับเมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะครับให้เราเอามาผสมกับเนื้อนะครับนะมันคืออะไรวะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเนื้อหรือเปล่านะโอเคนะครับเมื่อเรา mix กันเสร็จแล้วนะครับให้เราเอามาเข้าเตาอบแบบนี้นะครับให้เรารอจนกว่าหลอดจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับและให้เรากด E ทันทีนะครับเมื่อเป็นสีเขียวแล้ว จากนั้นก็ให้เราเอา beef Wellington นะครับมาหั่นแบบนี้นะครับให้เราเอามาสับสับแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราจัดจานตรงนี้นะครับเอาอาหารราดใส่จานให้เรียบร้อยนะครับและเอาไปเสิร์ฟลูกค้านะครับนะให้เรากด E แล้วก็ให้เราให้อาหารไปนะครับเรียบร้อยนะ เมื่อเราให้อาหารเขาเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราออกเกมได้เลย จากนั้นนะครับให้เรามาด้านหลัง leaderboard เหมือนเดิมนะครับและให้เรามาที่ห้องใต้ดินนะครับนะด้านหน้าของเรานะครับให้เราเดินตรงไปนะครับและให้เรากด E รอจนกว่าจะวาร์ปเมื่อเราวาร์ปมาที่ห้องใต้ดินแล้วนะครับให้เราเดินมาในห้องนี้และให้เรากด E นะครับหลังจากนั้นเราจะถูกขังแบบนี้นะครับซึ่งไม่ต้องกังวลนะครับนะเพราะวิธีการออกง่ายมาก ให้เราขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็ให้เรามากด E ตรงตู้ไฟตรงนี้นะครับตัวประตูก็จะเปิดนะครับแล้วก็มันจะมีเป็น story เล็กๆน้อยๆให้เรานะครับนะ เกลียดเสียงเอฟเฟกต์ประกอบจัดเลย <laughs> นี่มันสกูบี้ดูเลยนี่หว่า นี่ถอดหน้ากากแล้วขังเลย GG easy โอเคนะครับ เมื่อจบแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัว Mega Token มาแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวิธีการรับ Mega Token ในแบบ Hell Kitchen ก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บาย